สวัสดีค่ะ ภาษา dansk จากเพื่อนถึงเพื่อนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมานับเลขไปด้วยกันค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าคลิปเราวันนี้สภาพมันค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อย เพราะว่าคอมที่เราใช้มันพังนะคะ เราก็เลยใช้วิธีเขียนเอา เพราะว่าอยากจะเขียนคำอ่านให้ทุกคนด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มจากศูนย์ค่ะ ศูนย์คือ nul nul N-U-L. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. เลข 20 ตัวนี้นะคะ ปกติเลยเราจะออกเสียง เราจะไม่ค่อยออกตัวเวอตัวท้าย เราจะออกเป็น tyve tyve บางครั้งมันจะเหมือนกับเป็นสระอู ไม่ใช่สระอือหรือสระอึ เวลาออกเสียงเราก็จะงงๆหน่อย เราต้องไปหัดฝึกเอานะคะ tyve tyve ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเป็นเลขจากเลข 21 นะคะ ความแตกต่างระหว่างภาษา dansk กับภาษาอังกฤษเวลานับเลขก็คือภาษาอังกฤษเขาจะนับจากข้างหน้าไปข้างหลัง แต่ว่าภาษา dansk เขาจะนับจากข้างหลังไปข้างหน้า อย่างภาษาอังกฤษจะบอกว่า 21 ภาษา dansk จะบอกว่า 21 เวลาที่เราจะต้องจดหรือเขียนอะไรเงี้ย มันก็เลยจะงงหน่อย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ เราขีดวิธีอ่านไว้ให้แล้วนะคะ ขีดเส้นสีแดงคั่นกลางไว้ให้แล้ว เริ่มกันดีกว่า 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. กลับไปตรง otteogtyve นิดนึงนะคะ ตรงเนี้ยมันจะไม่ออกเสียงอให้เราได้ยิน มันจะออกแค่ otteogtyve ต่อไปเป็นเลขหลักสิบนะคะ 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. พอเรารู้เลขหลักสิบแล้ว เราจำเลขหลักหน่วยได้แล้ว เวลาเราจะนับเป็น 61 62 เราก็จะนับเหมือน 21 22 23 นะคะ ก็คือ 61, 62, 66 ค่ะ จาก 21 จนถึง 99 ก็จะนับวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วแต่ว่าหลักสิบนั้นคือเลขอะไรค่ะ ต่อไปเลยค่ะ 100 คือหลักร้อยนะคะ 100 คือ 100 1000 คือ 1,000 10,000 ในภาษา dansk เราจะเรียกว่า 10.000 10.000 ก็คือ 10,000 นะคะ 10,000 ส่วน 100,000 ก็คือ 100.000 100.000 1 ล้าน 1 million อันนี้เป็นตัวอย่างที่เราให้ทุกคนทวนความจำกันนะคะ แต่เราไม่เขียนคำอ่านให้นะ 34 34 47 47 59 59 66 66 77 77 ต่อไปยากขึ้นมาหน่อย 87 87 99 99 125 125 348 348 1,269 คือ 1269 25,648 คือ 25.648 ต่อไปค่ะ 375,521 คือ 375,521 ไปสุดท้ายแล้วนะคะ 1,856,981 คือ 1,856,981 ยากอยู่เด้อ ใครที่ทำได้เนี่ยอย่าลืมปรบมือให้ตัวเองนะคะ เก่งมากเลยอะ ตัวอย่างต่อไปเป็นตัวอย่างการอ่านหมายเลขโทรศัพท์กับหมายเลข CPR number นะคะ หมายเลขสองตัวเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 8 ตัว ถ้าเป็น CPR number ของผู้ชายจะจบด้วยเลขคี่นะคะ ของผู้หญิงจะจบด้วยเลขคู่ แต่เราไม่มีตัวอย่างให้นะคะ เริ่มจากคำถามก่อนเลยนะคะ Hvad er dit telefonnummer? เบอร์โทรศัพท์ของคุณคืออะไร เวลาเราจะตอบเราก็จะตอบว่า Mit telefonnummer er ตัวอย่างแรกค่ะ Mit telefonnummer er 12 34 56 78 ตัวอย่างที่สอง Mit telefonnummer er 90 09 70 14. ตัวเลขที่เป็นหลักหน่วยเราจะพูดแยกนะคะ อย่างเช่นตัว 09 ตัวที่สองนะคะ เราก็จะบอกว่า 90 09 70 14 แต่ถ้าเราบอกตัวเลขทีละสองตัวแบบนี้แล้วเรางงนะคะ เราก็บอกทีละตัวได้เหมือนกันนะคะ ไม่ผิดนะคะ อย่างข้างบนก็ Mit telefonnummer er 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็ไม่ผิดค่ะ สำหรับการแก้ปัญหาเรื่องความงงในการบอกตัวเลข CPR number หรือโทรศัพท์นะคะ เราก็ปกติเราจะจดลงกระดาษไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูตามแล้วก็พูดตาม ก็ช่วยแก้ได้เยอะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากรู้ ให้ได้เอาไปฝึก เอาไปพูด แล้วก็จะจำได้เองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ Tak for i dag. Tak for denne gang, og hej hej.